สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Eden Hill นะคะเขาใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นที่พักที่เปิดใหม่ ใหม่จริงๆอะดูจากสภาพแวดล้อมรอบข้างนะ
ให้ดูรอบข้าง
ถนนทางเข้าเขายังเป็นเหมือนหิน อัดอยู่อะหินคลุกอัดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้แบบว่าเป็นทางลาดยางแต่ว่า คือเขาจะเลยจากทางแบบคลอสคานามาอีกแบบละประมาณสิบหกนาทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้างในก็คือแบบ ค่อนข้างว้าวเหมือนคนละโลกสมกับเป็นแบบที่พักใหม่
แต่ว่าต้องบอกอันนี้นิดนึงว่าคือเมื่อคืนเรามาดึกเราก็เลยทุกที่เราจะถ่ายก่อนเข้า
ก่อนเข้าแต่วันนี้เราจะถ่ายตอนที่เราชำแหละน้องไปแล้ว
ก่อนเข้า ใช่ใช่
<laughs> ก็เข้ามานะคะ ด้านในก็ จะมีที่จอดรถอยู่ทางนี้
ที่จอดรถเนาะขวามือ
ขวามือ บ้านจะมีทั้งหมดสี่ หลังนะคะอ่าเป็นสี่หลังและหนึ่งพูลวิลล่าดีกว่า คือจะมีหลังแบบหนึ่งห้องนอนนะคะ เป็นแบบนอนได้สองคน เสริมได้สองคน แล้วก็เป็นหลังสองห้องนอน นอนได้สี่ เสริมได้สองเหมือนกันเออใช่
อืมแล้วก็เสริมไปอีกสองเป็นหก
แล้วก็ยังมีสิ่งที่น่ารักมากก็คือมีรถบ้านอีกสองคันนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะมีเตียงให้เท่ากับสี่คน แต่เราลองนอนแล้ว อันนี้ก็เป็นการรีวิวที่แท้จริงเนาะ ก็คือนอนได้สองจริงๆอ่ะ คือเตียงที่เป็นเตียงคู่อ่ะ
ใช่ แต่ก็เดี๋ยวไปดูของจริงเลยดีกว่าว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดูเลยว่าแบบ
เออ ใช่ว่าเป็นยังไงแต่ดูทางเข้าเขาแบบน่ารักมากจริงๆค่ะ
สภาพ ใช่แต่คือบรรยากาศดีมากเลยนะเพราะว่าแบบเนี่ยเช้าหมอกลงอันนี้คืออากาศแบบ
กองไฟ
หนาวมากอะคือหนาวแบบหนาว
เมื่อคืนเขาใหญ่หนาวมากจริง งั้นจะดูอะไรก่อนดี
อันนี้อันนี้คือหลังหลังแรกหลังเล็ก
เป็นหนึ่งห้องนอน เขาเรียกว่าสตูดิโอนะคะ และอันนี้เป็นสองเบดรูม ที่
อันนี้คือทางเราก็จองวันนี้รอบนี้เรามากันหลายคนเนาะก็คือ่มีห้องนี้แต่คงไม่ได้ถ่ายข้างในมั้งข้างในก็คงทั่วๆไปก็จะเป็นสไตล์
ใช มีสองห้องนอนสองห้องน้ำแต่ว่าไม่มีทีวีนะ
สไตล์นี้ก็ถ่ายรูปได้เยอะอยู่
รู้สึกว่านะ
เออนี่แล้วก็จะมีโซน
แล้วก็นี่ จะมีอ่าง เขาบอกว่าก็เป็นอ่างของห้องสองห้องนอนนั่นแหละอะไรเงี้ย
อ่าง ใช่
จะมีเตาปิ้งย่างให้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะ
แต่จริงๆเขาก็ให้กิน หมูกระทะปิ้งย่างหมายถึงว่าสั่งสั่งได้เนาะ
เขามีหมูกระทะแต่ว่าเขาบอกว่าสั่งแล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์กินให้ แต่ว่าลูกค้าก็คือแบบว่าซื้อเนื้อมาเพิ่มย่างเพิ่มได้อะไรเงี้ย นี่คืออ่าง <laughs> มันน้ำค้างเมื่อคืนน่าจะแรงอ่ะ
นี่คืออ่างที่เปียกด้วยความ เออ
ดูจากแบบว่าความหนาวอะวันนี้หนาวมาก แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ไปเราไปดูไฮไลท์ดีกว่า เรียกว่าไฮไลท์เปล่าวะ
ก็มันน่ารักสุดปะ
แล้วเราชอบไหมวะ
ใช่ใช่ดูดิแบบว่าหญ้าฟุงฟิงเยอะมาก รถบ้านจะมีสองคันนะคะ เราอยู่คันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพอดูรถบ้านเสร็จจะพาไป
เฮ้ยแต่เขามีทะเบียนด้วยอ่ะ
แวบดูพูลวิลล่านิดนึง
เพิ่งสังเกตว่ามีทะเบียน
<laughs>
<laughs> นี่รถบ้านที่น่ารักของเรา
นี่คือรถบ้านของเรา ที่จริงๆเราได้นั่นแหละเดี๋ยวเขาไปดู
เออแล้วเราล็อกไว้ทำไมวะ
เออ
กุญแจกุญแจอยู่กับที่รักปะ
เอออยู่กับเขา
เออตลกอ่ะ
<laughs>
อ่ะเหมือนแบบเพิ่งมาเลยเพิ่งเปิด
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะทุกคน
มันก็จะสกปรก พื้นสกปรกอ่ะเขาเขาเข้าก่อนดีกว่า
ไม่ได้สกปรกก็คือเราพอดีเราใส่รองเท้าเข้าไปข้างหน้านิดนึง
พอดูสภาพแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายยาก นี่
คือ
อันนี้
มันก็ใหญ่อ่ะ มันก็จัดพื้นที่ดีนะ หมายถึงว่า
พื้นที่ใช้สอยดี
คือสำหรับการไปแคมปิ้งอ่ะ มันนอนได้ จริงๆ เราควรจะนอนกันแค่นี้ได้จริงๆ
ใช่ใช่
สำหรับ backpack หรืออะไรเงี้ยที่แบบเขาชอบอันนี้กัน ก็จะมีเตียงเดี่ยวสองเตียงนะคะ แล้วก็
อันนี้ก็คือแนะนำว่าถ้าใครอยากมานอนเนี่ยถ้าสูงร้อยแปดสิบ คือชน
น่าจะอึดอัด
ก็คือชนชนชนพอดีหัวท้ายเลยผมลองนอนแล้วก็คือชนเลย
ต้องงอขา เออ
คือจริงๆอันเนี้ยจริงๆเหมือนน่าจะแบบ
<laughs> เออไม่ได้เปิด
เด็กอะ
เออเด็กเหมาะกับครอบครัวอยู่เด็กสองคนอะไรเงี้ยพี่น้องนอนได้นะคะ
เด็กอะเด็กจริงๆเด็กจริงๆเออแล้วก็แบบม
มีตู้เย็นไมโครเวฟเครื่องครัวทุกอย่าง
ีเออ ก็ครบมีพร็อพใช่
พร้อมสรรพ
ปลั๊กไฟอะไรก็ใช้ได้ แอร์ก็มีแต่ซึ่งก็คือหนาวชิบหายเลย
ก็คือไม่ต้องเปิดหรอกแต่ว่าเขาก็จะไม่ให้ใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เพราะว่ามันน่าจะไฟเกินวัตต์เกินอะไรเงี้ย
เออ ส่วนเตียงก็คือนอนสองคน
เตียงอ่ะ
สบายมากคือเท่ากับแบบเตียง
กว้างจริง
เตียง queen ได้เลยมั้งเตียง king เตียง queen ได้เลยอ่ะ
ใช่น่าจะเตียงควีนเนาะ
เออคือแบบ
คือเตียงอ่ะนอนนอนดีจริงๆ แต่ว่าคือแบบสำหรับเตียงเล็กอะมันไม่เหมาะที่จะแบบผู้ใหญ่นอนเฉย
ผู้ใหญ่นอนใช่แต่คือถ้าแบบ
เตียงเนี้ย สบายมาก
มันก็คงช่องล่างอาจจะนอนได้แต่ช่องบนมันติดตู้ผมลองนอนแล้วคือแบบพลิกตัวไม่ได้เลยไม่ไม่สามารถหมุนได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่ ก็เขาก็จัดมาแบบน่ารักน่ารักใครอยากได้บรรยากาศแคมปิ้ง
อืมน่ารัก ถ่ายรูปข้างหน้าบนรถรอบรถตรงนั้นอ่ะก็คือน่าสนใจ
ถ่ายรูปข้างหน้ารถ ก็คือมาพักได้ สบายสบาย
และตรงนี้ก็มีในห้องน้ำ
ใช่ ซึ่งมีน้ำอุ่นด้วย
เออ
ห้องน้ำอาจจะเล็กหน่อยนะ
แต่ก็คืออาบสบายนะแขนไม่ติดนะถ้าพูดถึงเนี่ย
ก็คือยืนได้อะก็คือมี
ใช่ใช่
ชักโครกปกติ แต่ว่าเขาก็จะเป็นชักโครกแบบแบบว่ารถบ้านก็คือจะใช้วิธีเหยียบนะคะ
เป็นที่เหยียบเออ
แล้วก็อ่างล้างหน้าตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ
นี่ทางขวาเป็นห้องน้ำกับเป็นตู้เสื้อผ้า
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ใหญ่ใหญ่เท่าตู้โรงแรมเลย
ใหญ่
อันเนี้ยรู้สึกเลยว่าใหญ่เท่าตู้โรงแรม
เออจริง
ก็คือแบบ
ลองเปิดตู้ไอ้ยห้องอาบน้ำ
เขาให้ดูห้องอาบน้ำ
อะไรครับ เดี๋ยวเขาเปิด อืม
นี่นะคะก็จะมีฝักบัวอะไรพร้อมสับแล้วก็มีน้ำร้อนน้ำอุ่นให้เลือกได้
ใช่
สบาย
เหมือนเมื่อวานลองกะกะดูน่าจะแบบประมาณ
ๆอืม
สักเจ็ดสิบเซนอะไรเงี้ย
อืม
เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ
อืม ก็
ก็คืออาบแล้วคือแบบยืนกางแขนอาบสบายๆเลยอ่ะ
น่ารัก ใช่ก็เมื่อวานก็สระผมอะไรน้ำก็แรงเขาก็น่าจะต่อน้ำให้แบบ
เออ ใช่ใช่ใช่
ครบสับอะไรเงี้ยก็จะมีแค่เรื่องไดร์เป่าผมนะคะแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปต่อไฟข้างนอก
เออต่อข้างนอก
<laughs> แทนแต่เมื่อวานเราหนาวเราเลยไป
เราเลยไปต่อเป่าอีกห้องหนึ่งเออไม่งั้นสู้ไม่ไหว
เป่าผมบ้านหนูแทน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคือเท่าที่นอนเมื่อคืนไม่ได้เปิดแอร์เปิดแค่หน้าต่างบานนี้
อ่า
ก็คือจะตายจะตายแล้วคือ
ใช่ใช่ใช่ขนาด
ระบบระบายอากาศมันโอเคนะ
ใช่ถ้าคิดว่าอึดอัดนี่คือไม่เลยนะคือแบบว่าสดืชื่นมาก
อ ม ก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะพาไปดูตรงข้าวกินข้าวแล้วกันคือเขาบอกว่ามันเป็นคาเฟ่ของเขา มันก็น่าจะเป็นส่วนกลางเป็นล็อบบี้ด้วยแล้วก็เขาน่าจะเปิดเป็นแบบเหมือนคาเฟ่นิดนึงอะไรเงี้ย
อืม ก็เดี๋ยวมันจะเดินผ่านตัวพูลวิลล่าด้วยปะ
ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆพูลวิลล่ากัน
เออโอเค เดินไปเลย
เราจะไปรับประทานอาหารเช้านะคะซึ่งอาหารเช้าที่นี่เสิร์ฟแบบ American breakfast นะที่เขาบอก
ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากเลยเนาะ
วิวสวยอันนี้เป็นพูลวิลล่านะ
เออ
เออเนี่ยเห็นในรีวิวเขามีสนามบอล
อ๋อ
<laughs> สนามบอลตรงเนี้ย
เออมันสนามบอลจริงว่ะ
เป็นสนามบอลโกเล็กอะ โกแบบ
ไม่แล้วคือโกเล็กเนี่ยแต่หมายถึงว่าเรามาสองคนให้เตะกันจริง
สนามมาตรฐานดีนะคะดูแบบว่า
ๆเออสวยมากเลยอะ
เออเขาทำบริเวณสวยมากเลยอะ
ไม่แล้วคือหมายถึงว่าถ้ายกทีมฟุตบอลมาเตะก็นอนกันไม่พอป่ะ
ก็มาซ้อม <laughs> นี่ไง พูลวิลล่า
อ๋อเหรอพูลวิลล่าเขาให้นอนกี่คนอะ
พูลวิลล่าไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูว่าแบบ ได้กี่คนน่าจะสักแบบสิบป่ะไม่เกินอะไม่ควรเกิน ข้างบน
แอบขึ้นไปดูได้ไหม
ก็น่าจะไปชะเง้อ
เขาไม่มีคนพักปะ
ไม่มีคนพักนะคะก็ชะเง้อนิดนึง อันนี้เขาก็จะมีแบบ สระว่ายน้ำ ดูสิ
โอ้ย
พูลวิลล่าเขาสวยเนาะ
โอ้ยแอบขึ้นไปถ่ายโอ้ยแต่อันนี้คือมีรอยเท้าแล้วแปลว่ามีคนแอบขึ้นมา
<laughs> พูลวิลล่าสวย
โอ้อันนี้น่าอยู่มากเลยอะ แต่คือกี่สิบคนก็ไม่รู้เนาะ
พูลวิลล่าบรรยากาศดีเพราะว่าอยู่ข้างบนสุดเลยมองแบบมุมทุกอย่างเห็นครบ
ก็คือกะว่าแบบเตะบอล โดดน้ำ
<laughs> แต่อากาศแบบนี้ก็คือไม่โดดนะจ๊ะ
หนาวชิบเป่ง อันนี้เรามาตอน มกรา
มกรายี่สิบเอ็ดตรุษจีน
ที่มันยี่สิบ เออตรุษจีน แล้วเราไปกินข้าวดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราค่อยถ่ายอาหารให้ดูอีกทีเนาะเดี๋ยวเผื่อ
เอาไปกินข้าว ค่ะ